สวัสดีครับพี่น้องผมพชรพล คนกาฝากจะนำท่านมาพบ กับกาฝาก ยอนะครับนี่ลูกยอครับผม นี่ลูกยออันนี้ใบยอครับ นี่ ครับ กาฝากยอครับผม อืมนะครับ นี่กาฝากยอ ผมมีช่อใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้ยังเล็กอยู่ครับ อันนี้ตัดมาตะกี้นะครับ ยอครับผม เล็กอยู่ ไม่ค่อยสวยเท่าที่ควร นะครับ ฝากยอใครสนใจทักมาได้นะครับกับฝากยอ กิ่งใหญ่ๆก็มีนะครับ กิ่งเล็กมาถ่ายให้ดูครับ ใบยอครับผมใบยอครับครับใบยอ ต้องการกาฝากยอเชิญนะครับ ลูกกาฝากนี่ดอกกาฝากครับผม นี่ดอกกาฝากครับ กาฝากยอ รักยมยอนะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องขาดยอทักมาได้นะครับผมจะฝากเบอร์ใต้คลิปครับผม ครับกาฝากยอครับผมครับวันนี้ขอจบคลิป กาฝากยอเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ